สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการทำนะฮะเสาไม้เลื้อยที่ง่ายมากเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนการทำเสาไม้เลื้อยเองเนี่ยทำยังไงนะครับ มีวิธีการทำแบบไหนนะครับ ก่อนไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการเลือกนะครับเลือกพลาสติกนะครับพลาสติกตะข่ายนะครับนะพลาสติกตะข่ายก็จะมีนะฮะแบบนี้นะครับเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับนะแล้วก็แบบสี่เหลี่ยมนะครับนะแบบสี่เหลี่ยมคือลักษณะนี้นะครับนะ ถ้าแบบหกเหลี่ยมนะครับก่อนหน้านั้นผมก็ใช้แบบหกเหลี่ยมนะครับพอเราใช้ไปนะครับคือเหมือนเขาค่อนข้างที่จะนิ่มมากเกินไปนะครับแล้วก็เวลาเราทำสูงมากเขาก็จะโน้มนะฮะเวลาต้นไม้เราเลื้อยไปก็จะโน้มนะครับผมเลยใช้เป็นแบบนี้นะครับแบบสี่เหลี่ยมซึ่งจะมีความแข็งแรงกว่านะเวลาต้นไม้เกาะยึดเกาะเขาก็ไม่เอ็นอ่อนนะครับนะก็แนะนำให้ใช้เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับขนาดรูนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับอันนี้เป็นรูขนาดเก้ามิลนะครับนะเป็นขนาดเก้ามิลนะครับก็จะพอดีนะครับกับการทำเสาไม้เลื้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเสาเลยนะครับอันนี้เป็นพลาสติกนะครับเดี๋ยวผมจะนับช่องนะฮะการที่นับช่องเนี่ยจะทำให้ทุกๆเสาเนี่ยมันเท่ากันนะครับขนาดเสาเท่ากันนะฮะแล้วก็ได้ขนาดเสาที่สวยด้วยนะครับผมจะนับช่องนะครับประมาณสิบสี่ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่พอได้สิบสี่ช่องนะครับนะฮะตรงนี้สิบสี่ช่องนะครับนะผมก็จะตัดในช่องถัดไปเลยนะครับเนี่ยฮะ หลังจากที่เราตัดพลาสติกออกมาแล้วนะครับเวลาม้วนขึ้นนะฮะขึ้นรูปนะครับเราจะใช้ประกบกันลักษณะนี้นะครับสำหรับการใช้ cable tie รัดนะครับเราจะรัด ช่องช่องที่หนึ่งนะครับนะรัดช่องแรกนะครับประกบกับช่องที่หนึ่งกับช่องที่หนึ่งของฝั่งแต่ละฝั่งนะครับประกบกันนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับนะ ไล่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับรัด cable tie ไปเรื่อยๆนะครับ นะพอเราไล่ใส่ cable tie ครบทั้งหมดแล้วนะครับเขาก็จะออกมานะฮะที่ขนาดที่สวยงามนะครับนะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับนะหลังจากที่เรารัด cable tie เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการตัดเลยนะครับนะตัดส่วนที่ยื่นออกมานะฮะ ครับเนี่ยครับเสร็จแล้วครับหลังจากที่เราตัดนะฮะ cable tie ออกนะฮะ สังเกตดูเสานะครับเสาทุกเสาจะเท่ากันหมดนะครับก็จะมีความสวยงามนะฮะไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับไม่ปนกันนะครับนะเราก็จะได้เสาที่สวยงามนะครับนะแค่นั้นเองครับง่ายๆนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่นะครับมะพร้าวสับใส่ลงไปในเสาได้เลยนะครับบางคนถามว่าเราต้องมีไม้หลักนะไม้หลักค้ำหรือเปล่านะครับในการทำเสานะครับไม่ต้องนะครับเราไม่ต้องใช้ไม้หลักนะครับในการค้ำนะครับเราใช้พลาสติกลงไปลักษณะนี้ได้เลยค้ำลงไปในกระถางได้เลยนะครับผมก็มีทำคลิปนะฮะลงไว้นะครับการใช้เสานะฮะเสาไม้เลื้อย ดี ไอ วาย นะครับก็ลองไปดูได้นะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูขั้นตอนนะครับในการเอามะพร้าวสับนะครับใส่ลงไปในเสานะครับนะฮะแล้วก็จะใส่ลงไปให้เต็มเลยนะครับอันนี้เสายาวเก้าสิบเซนติเมตรนะครับนะอันนี้เราใส่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการใส่เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องหานะไม้นะครับหรือว่าเป็นท่อแป๊บหรือเหล็กนะครับเพื่อใช้ดันมะพร้าวนะฮะ มะพร้าวสับของเราเนี่ยลงไปในเสานะครับแล้วเราก็จะเอามะพร้าวสับเนี่ยกรอกลงไปในเสานะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้นะครับค่อยๆดันลงไปนะครับแล้วค่อยอัดลงไปให้แน่นนะครับอย่าอย่าอย่าอัดลงไปแน่นมากนะครับนะอย่าอัดลงไปแน่นมากนะครับค่อยๆดันลงไปพอประมาณนะครับพอตึงๆมือนะครับก็ใส่จนจนเสร็จจนเต็มเสาเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็ได้รู้นะฮะเทคนิควิธีการทำเสาไม้เลื้อยด้วยตนเองแล้วนะครับก็ลองทำดูนะครับก็มีแชร์เทคนิคนะฮะการเลือกพลาสติกนะครับแล้วก็การทำเสานะฮะการขึ้นโครงเสาขึ้นรูปเสานะครับก็เป็นวิธีทำที่ง่ายๆนะครับนะก็ลองทำดูนะครับหรือว่าใครสนใจก็สอบถามเข้ามานะครับทางเพจก็มีจำหน่ายอยู่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ